안녕 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wonder Boy ครับ สกินแคร์ที่มดจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือสกินแคร์น้องใหม่ที่บอกเลยว่าน่าใช้น่าลองตั้งแต่แรกพบเลยครับ นั่นก็คือแบรนด์ DEVONTE 296 นั่นเอง ก่อนอื่นเรามาพูดถึง Product Concept ของเขากันก่อนดีกว่าครับ คอนเซปต์ของเขานั่นก็คือ The Science of Perfect Skin ครับ DEVONTE เขาเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวสำหรับผู้ชายครับ ที่ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้แนวคิด Future Biotechnology for Men Skin ครับ เน้นการบำรุง ซ่อมแซม ฟื้นฟูในระดับเซลล์ผิวครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ของผิวกระจ่างใส ผิวอิ่มน้ำ ลดเลือนริ้วรอย ผิวเรียบเนียน กระชับรูขุมขน พอพูดถึงคำว่า Future Biotechnology เนี่ย บางคนอาจจะมีความเฮ้ยมันคืออะไรยังไงใช่ไหมครับ มันคือส่วนผสมที่สร้างขึ้นโดยเทคโนโลยีชีวภาพครับ ที่เกิดจากการนำส่วนประกอบต่างๆ เช่น เซลล์ ไบโอติก หรือว่า DNA มาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพในการบำรุงดูแลรักษาผิวครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่นพวก growth factor เปปไทด์หรือว่าส่วนผสมจากพืชพันธุ์ต่างๆ นั่นเองครับ โดยในรายนี้เขาจะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ 4 ชิ้นด้วยกันครับ ได้แก่ Refresh Polishing Cleanser Intense Skin Booster Serum Daily Defense Day Cream SPF 50 PA 3+ และ Deep Recovery Night Cream ครับ โดยคลิปแรกของมดวันนี้จะพูดถึงการบำรุงผิวของตอนกลางวันครับ ก็จะรวมไปถึงตัว Cleanser เซรั่มและ Day Cream ครับ ส่วนการบำรุงผิวสำหรับตอนกลางคืนจะเป็นอีกคลิปหนึ่งครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสั่งซื้อไปใช้จะได้เรียงลำดับการใช้งานได้ถูกครับสำหรับตอนเช้าและตอนกลางคืนนะครับมดก็เลยแบ่งไว้ให้ 2 คลิปด้วยกันครับ ขั้นตอนแรกสำหรับตอนกลางวันนะครับก็คือขั้นตอนของการทำความสะอาดนั่นเองครับ DEVONTE Refresh Polishing Cleanser มดจะบอกว่าขั้นตอนของการทำความสะอาดเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับเรียกว่าเป็นอันดับต้นๆในการดูแลตัวเองได้เลย ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่ดีง่ายมากๆเลยครับก็คือทำความสะอาดได้อย่างหมดจดและอ่อนโยนกับผิวครับ และมดจะบอกว่าน้องคนนี้นอกจากทำความสะอาดแล้วเขายังเป็นบำรุงด้วยในตัวครับ ช่วยในการลดการอักเสบลดอาการแดงครับ Refresh Polishing Cleanser เหมาะกับใครมดจะบอกว่า Cleanser ตัวนี้เหมาะกับทุกคนเลยครับ เขาเป็น Cleanser ที่ทำความสะอาดได้ดี แถมได้รับการบำรุงด้วยนะครับ โดยเฉพาะตอนเช้าผู้ชายเกือบทุกคนมาพูดอย่างนี้ดีกว่า จะต้องทำการโกนหนวดใช่ไหมครับ หลังโกนหนวดไปเนี่ยเราจะรู้สึกแห้งๆตึงๆระคายเคือง บางคนจะมีอาการแดงๆใช่ไหมครับ Cleanser ตัวนี้สามารถบรรเทาอาการเหล่านั้นได้ด้วยครับเรามาพูดถึงคุณสมบัติของ Refresh Polishing Cleanser กันดีกว่าครับ ลักษณะของเขาจะเป็น Cleanser ที่มีเนื้อเจลสีดำ เพราะว่าเขาผสม bamboo charcoal ครับ เจ้า bamboo charcoal จะช่วยในการดูดซับสิ่งสกปรกตกค้าง ความมันส่วนเกิน สารเคมีที่อยู่บนผิวและรูขุมขนของเราครับ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากชาเขียวออร์แกนิก ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดการระคายเคือง ปลอบประโลมผิว สารสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากใบบัวบก ช่วยในการลดการอักเสบครับ ไม่ว่าจะจากสิวก็ดี หรือว่าจากการโกนหนวดก็ดีครับและนอกจากนี้เขาช่วยในการให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ด้วยครับ ด้วยโปรตีนจากไข่ขาว วิตามิน B5 แล้วก็เบต้ากลูแคนครับ วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยครับ เราบีบน้องเขาออกมาผสมน้ำเล็กน้อยครับ ถูให้เกิดฟอง แล้วก็นวดไปบนใบหน้าที่เปียกได้เลยครับ ตัวนี้สามารถใช้ล้างทั้งหน้าและลำคอได้เลยครับ โดยปกติมันก็จะนวดวนประมาณ 60 วินาทีครับ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของ cleanser ครับ เรามาพูดถึงความรู้สึกหลังใช้กันดีกว่าครับ ความประทับใจแรกของมดเลยก็คือตัว packaging ของเขาครับ มีความสีด ดำเรียบดูหรูหราแล้วก็เป็นหัวปั๊มด้วยมันรู้สึกว่ามันใช้ง่ายดีแล้วหลังจากล้างหน้าเสร็จนะครับทุกคนคือรู้สึกได้เลยว่าผิวสะอาดมากแต่มันไม่แห้งตึงเลยทีเดียวด้วยสารบำรุงที่เขาใส่มาอย่างอัดแน่นๆในขวดนี้นะครับคุณรู้สึกว่าหน้าของเราสะอาดมากๆเลยครับตัวนี้หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วจะเป็นขั้นตอนของเซรั่มครับ DEVONTE Intense Skin Booster Serum Product Concept ของเขานะครับริ้วรอยบนหน้าของเราเนี่ยมันมีมาจากหลายสาเหตุครับมีทั้งริ้วรอยที่มองเห็นด้วยตาเปล่าและมองไม่เห็นที่กำลังจะแสดงให้เราเห็นในอนาคตครับ Intense Skin Booster Serum ขวดนี้จะช่วยในการฟื้นฟูผิวบำรุงผิวแล้วก็ทำให้เซลล์ผิวใหม่ของเราที่เกิดขึ้นมาเนี่ยแข็งแรงพร้อมในการปกป้องผิวพรรณของเราครับ Intense Skin Booster Serum ขวดนี้เหมาะกับใครเซรั่มขวดนี้จะเหมาะกับคนที่กังวลเกี่ยวกับอายุที่มากขึ้นครับเรื่องริ้วรอยความไม่กระจ่างใสของผิวรูขุมขนกว้างผิวไม่เรียบเนียนและก็ผิวไม่แข็งแรงครับเรามาพูดถึงคุณสมบัติของ Intense Skin Booster Serum ขวดนี้กันดีกว่าครับในเซรั่มขวดนี้จะมี Laminin Complex ครับ Eggshell Membrane EGF 3 ตัวนี้จะช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนอิลาสตินแล้วก็ hyaluronic acid ในผิวของเราครับเมื่อคอลลาเจนอิลาสตินและ hyaluronic acid ในผิวของเรามันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับผิวของเราก็จะแน่นอิ่มฟูมากขึ้นเหมือนเป็นการย้อนวัยให้กับผิวนั่นเองครับพวกเรื่องริ้วรอยก็จะดูเติมเต็มขึ้นดูตื้นขึ้นนั่นเองครับวิตามินซี Tranexamic acid เป็น whitening ชั้นดีเลยครับช่วยในการยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินนั่นเองช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำพวกฝ้ากระก็ช่วยได้ครับวิธีใช้ก็ง่ายมากครับหลังจากทำความสะอาดผิวเรียบร้อยแล้วเราก็ทาตัว Intense Skin Booster Serum ลงไปทั่วใบหน้าและลำคอครับใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดครับความรู้สึกหลังใช้ของมดนะครับเหมือนเดิมครับ packaging ของเขาครับทุกคนตัวบรรจุภัณฑ์ของเขาอ่ะจะดูดเนื้อเซรั่มขึ้นมาครับโดยที่เราไม่ต้องกดปุ่มใดๆให้น้องเขาดูดเนื้อเซรั่มขึ้นมาเลยนะครับเหมือนบรรจุภัณฑ์ของพวก counter brand เลยอ่ะเขาทำออกมาดีมากๆเลยทุกคนมดประทับใจในจุดนี้มากๆเลยแล้วเนื้อเซรั่มของเขาก็บางเบามากๆเลยครับสำหรับใครที่ไม่ชอบการบำรุงหรือว่าเกลียดการบำรุงเพราะว่าทาไปแล้วมันจะเหนอะหนะบนผิวไม่สบายผิวบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากแถมยังได้การบำรุงผิวที่ครอบคลุมได้ทั้งเรื่องริ้วรอยกระจ่างใสความเรียบเนียนแล้วก็รูขุมขนด้วยครับตัวนี้ happy มากๆหลังจากทาเซรั่มแล้วขั้นตอนสุดท้ายสำหรับการบำรุงผิวในตอนเช้าก็จะเป็นการทา day cream ครับ DEVONTE Daily Defense Day Cream SPF 50 PA 3+ ก่อนออกจากบ้านทุกวันการใช้ครีมกันแดดเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับเรามาพูดถึง Product Concept ของ Daily Defense Day Cream กันดีกว่าครับ Day Cream ตัวนี้จะเน้นการบำรุงผิวครับแล้วก็ปกป้องผิวจากมลภาวะและปัจจัยภายนอกครับความน่ากลัวของแสงแดดเนี่ยก็คือในแสงแดดจะมีรังสี UV อยู่ครับมันจะมี UVA และ UVB ซึ่งน้องเขาสามารถทะลุเสื้อผ้าทะลุไปในหนังลงไปทำลายถึง DNA ได้เลยครับทำให้คอลลาเจนและอิลาสตินในผิวของเราเสื่อมครับทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยนั่นเองนอกจากนี้ยังทำให้ผิวหมองคล้ำเกิดจุดด่างดำฝ้ากระต่างๆด้วยและที่สุดก็คืออาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังได้เลยนะครับ Daily Defense Day Cream SPF 50 PA 3+ เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้ชายทุกคนครับ เพราะเหมือนการบำรุงผิวและการปกป้องผิวไปด้วยในตัว เหมาะกับคนที่มีเวลาน้อยครับ อยากได้ตัวเดียวจบ และเหมาะกับคนที่ผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใสและกังวลเรื่อง PM 2.5 น้องคนนี้ช่วยได้ครับ เรามาพูดถึงคุณสมบัติของ Daily Defense Day Cream SPF 50 PA 3 บวกกันดีกว่าครับ น้อง Day Cream คนนี้จะช่วยในการปกป้องผิวของเราจากรังสี UVA และ UVB ครับ ด้วย SPF 50 PA ถึง 3 บวกเลยทีเดียว และนอกจากนี้ที่มดบอกไปคือเขาสามารถปกป้องผิวของเราจาก PM 2.5 ได้ด้วย ด้วยส่วนผสมของ Biosaccharide Gum ครับ ตัวนี้เขาจะทำหน้าที่เหมือนฟิล์มบางๆครับมาเคลือบไว้บนผิว ช่วยในการปกป้องพวกมลภาวะฝุ่นควัน PM 2.5 ต่างๆครับ และเขาช่วยในการลดการเสียความชุ่มชื้นของผิวได้ด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของ Beta White Complex ครับ ช่วยในการยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินทำให้ผิวของเรากลับมากระจ่างใส ลดเลือนจุดด่างดำฝ้ากระต่างๆครับ และก็มี Laminin Complex ครับ ช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน อิลาสติน และ hyaluronic acid ในผิวของเรา ช่วยในการลดเลือนริ้วรอยนั่นเองทำให้ผิวของเรากลับมาอิ่มฟูแน่นกระชับครับ วิธีใช้ก็ง่ายมากครับ หลังจากบำรุงผิวด้วยเซรั่มเรียบร้อยแล้ว ในตอนเช้าเราก็ตามด้วยตัว Daily Defense Day Cream ไปได้เลยครับ ทั่วใบหน้าและลำคอเลยครับ เรามาพูดถึงความรู้สึกหลังใช้ของมดกันดีกว่าครับ ลักษณะของเขาเป็นหัวปั๊มครับมดชอบมากๆ เพราะว่ามันจะสามารถรักษาคุณภาพและประสิทธิภาพของสารบำรุงข้างในเอาไว้ได้ โดยที่เราไม่ต้องเอามือจ้วงนึกออกใช่ไหมครับ และด้วยความที่เขาเป็นเหมือนกับมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวผสมกับกันแดด หลังจากทาเราจะรู้สึกได้เลยว่าผิวของเราชุ่มชื้นขึ้นมากๆครับ แต่สักพักหนึ่งเขาจะเซ็ตตัวแล้วก็ matte ไปกับผิวไม่เหนอะหนะสบายผิวมากๆเลยครับ และอย่างสุดท้ายที่มดชอบก็คือเขาสามารถช่วย save เวลาของเราได้มากเลยทีเดียว เหมือนเป็นการบำรุงและทากันแดดไปด้วยในตัวครับ ตอนเช้าสำหรับใครที่รีบๆก็ทาตัวนี้จบแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยนั่นเอง จบไปแล้วสำหรับขั้นตอนการบำรุงผิวสำหรับตอนเช้านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์ของ DEVONTE 296 เดี๋ยวมดจะทิ้งช่องทางการจัดจำหน่ายไว้ให้ใน description box ดีกว่าครับ ถ้าสนใจก็กดไปดูในลิงก์ได้เลยสำหรับข้อมูลเพิ่มเติม ราคา โปรโมชั่นต่างๆนะครับมดจะทิ้งช่องทางเอาไว้ให้ใน description box และคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับการบำรุงผิวสำหรับตอนเช้าสำหรับการบำรุงผิวสำหรับตอนกลางคืนหรือว่าก่อนนอนเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งคลิปรอติดตามกันนะครับ วันนี้มดลาไปก่อนไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย